สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โครงการถอดบทเรียนและรวบรวมองค์ความรู้เกษตรกรต้นแบบตามแนวพระราชดำริในวันนี้ เราจะไปทำความรู้จักกับแม่พิมพ์แห่งท้องทุ่ง ที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่สวนครูประทุมสุริยา ที่ตำบลสันปะยาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแม้ว่าชาวนาคือผู้สร้างคุณูปการในฐานะผู้ผลิตอาหารหรือเป็นครัวของโลก แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปัญหาหนึ่งของเกษตรกรไทยคือความเชื่อที่ว่าการทำนาถือเป็นอาชีพของชนชั้นล่างสุดในสังคม ที่ไม่ได้รับการยอมรับยกย่อง เนื่องจากเป็นอาชีพที่ไม่ได้สร้างความร่ำรวยให้กับชาวนา จนทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลสันปะยางจำเป็นต้องส่งลูกหลานออกไปเรียนในเมือง เพื่อหนีวิถีเกษตร และการเหยียดฐานะทางสังคมค่ะและนี่เองคือจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจของครูประทุมสุริยา ที่ต้องการให้อาชีพของชาวนาไทยได้รับการยกย่องมากกว่าที่เป็นอยู่ รวมถึงมีรายได้พอเลี้ยงดูครอบครัว และได้รับการยอมรับเหมือนชาวนาในต่างประเทศค่ะ เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนคงมีคำถามขึ้นมาในใจว่า แล้วทำไมครูประทุมสุริยา จึงยอมละทิ้งเงินเดือนหลายหมื่น พร้อมกับเส้นทางของอาชีพครูสอนเคมี ซึ่งเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากกว่าอาชีพชาวนาในมุมมองของคนทั่วไป รวมถึงครอบครัวของครูประทุมเอง ที่คัดค้านการลาออกจากราชการของครูประทุม เพื่อมาพลิกฟื้นที่นาร้างกว่า9ไร่ของบิดา คำตอบของข้อสงสัยนั้นก็คือดร.เกษมจันแก้ว แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ท่านผู้นี้เป็นผู้จุดประกายฝันให้กับครูประทุมสุริยา โดยดร.เกษมจันแก้วเป็นผู้นำทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประยุกต์ใช้ในชื่อของไร่นาสวนผสม และต่อมาเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อที่ว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ หลังจากที่ครูประทุมสุริยาพยายามเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำให้เกิดเป็นเกษตรแบบชีวนิเวศ ซึ่งครูประทุมกล่าวว่ามีหัวใจสำคัญอยู่ที่เรื่องของการวางแผน โดยไม่ลืมรากคิดเดิมของชุมชนค่ะ
วางแผนระยะสั้นระยะยาว แล้วก็สิ่งที่เปิ้ลทำนั่นก็คือเปิ้ลจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเปิ้ลชอบอะไรอย่างแล้วก็เปิ้ลจะศึกษาหาความรู้จนได้ถ่องแท้แล้วเปิ้ลถึงจะเริ่มทำนั่นก็คือการทำเกษตรเปิ้ลยังมีแบบ
เปรียบได้กับทุนเดิมของครูประทุมสุริยาในเรื่องความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เนื่องจากครูประทุมเคยเป็นครูสอนวิชาเคมีมาก่อน จึงได้นำความรู้เหล่านี้มาจัดการพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ เนื่องจากน้ำใต้ดินเปลี่ยนทิศทาง ครูประทุมก็ได้คำนวณการแบ่งพื้นที่น้ำเสียใหม่ เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่การเกษตรของตน ซึ่งปรับเปลี่ยนจากหลักการที่หน่วยงานของรัฐแนะนำมาค่ะ หรือจะเป็นการแก้ปัญหาสภาพที่ดินเป็นกรดหรือดินแกร่ง ครูใช้ปุ๋ยเคมีในการแก้ปัญหานะคะ เนื่องจากการใช้สารเคมีเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ครูประทุมใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ในการให้ธรรมชาติบำบัดกันเอง คือใช้หินฟอสเฟต ปอเทือง ถั่วเหลือง ฟางข้าว และน้ำหมักชีวภาพ จนดินมีลักษณะเป็นดินตุย ดินนวลในภาษาของชาวบ้าน ซึ่งก็คือดินที่มีความเหมาะสมกับการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก่อนที่ครูประทุมสุริยาจะสามารถคิดค้นแนวทางเกษตรแบบชีวนิเวศ บนพื้นฐานของความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นทุนเดิมนั้น ครูประทุมได้เคยลองทำเกษตรแบบวิถีชาวบ้าน คือการกู้เงิน จ้างแรงงาน และซื้อปุ๋ยเคมี แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงของการเป็นหนี้สินหรอกนะคะ เพราะสิ่งที่ครูประทุมได้ค้นพบก็คือ การทำบัญชีครัวเรือนจะช่วยให้ชาวบ้านหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเป็นหนี้สินได้ค่ะ นอกจากการใช้วิธีชีวนิเวศชีวบำบัดในการแก้ปัญหาน้ำและดินแล้ว ครูประทุมสุริยายังได้สร้างนวัตกรรมการทำนาจากการปลูกข้าวแบบนาดำสู่การปลูกข้าวแบบนาหยอดน้ำตม ซึ่งครูประทุมได้เรียนรู้วิธีคิดนี้จากกีฬากอล์ฟและจินตนาการของเด็กนักเรียนชั้นประถม โรงเรียนบ้านป่าจี้วังแดง จนกลายเป็นการทำนาที่รักษาสุขภาพของผู้ทำนา ลดแรงงาน ลดเวลา และลดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้อีกด้วยค่ะ
ยืนเนี่ยลูกลองดูหัวไม่ตีนหน้ากับหลังนี่จ้ะเอาไม้บรรทัดวัด มันจะห่างกัน20 เซนถ้าคนตัวสูง25 เซน ซึ่งมันไปตรงกับเข้าในแถวเจ้า เข้าในแถวเดียวกันเนี่ยมันจะห่างกัน20 ถึง 25 เซน อันนี้คือความที่เขาสังเกตจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าเขายืนลักษณะแบบนี้นะเจ้าเอาแขนน่ะแนบลำตัว แล้วก็ฮือลำแขนนี่ตั้งฉากกับพื้นขนานกับพื้นนะเจ้าแล้วลูกลองเอาแนบลำตัวนี้จีบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะจีบนะเจ้า จะมีความรู้สึกว่ามันอยู่ตรงหัวแม่ตีนหน้า พอดีเลย แล้วเราลองฉีกไปครึ่งแขน ว่าจากตรงนี้ตรงนี้30 เซนเจ้าจากตรงนี้จนสุดแขนห้ามล้างนะห้ามล้างนะเจ้าหมายความว่าฉีกตรงๆนี้เจ้าที่30ฉีกไป30มันเป็นตรงระหว่างแถวของเข้าพอดีเลย อันนี้ครูว่าครูจะต้องเอามาทำให้เกิดประโยชน์ก็เลย เป็นที่มาของการทำนาหยอดน้ำตมเจ้า
การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของครูประทุมสุริยา เป็นการกลับคืนสู่ธรรมชาติ ใช้ธรรมชาติบำบัดรักษากันเอง ดังที่เราเห็นบรรยากาศโดยรอบพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่แห่งนี้ ได้มีการปลูกสะเดารอบนอกสวน ถือเป็นกำแพงชั้นสูงเพื่อปรับสภาพอากาศและไล่แมลง ปลูกมะนาวน้ำหอมบริเวณรอบที่นาเพื่อปรับสภาพน้ำให้เหมาะกับการปลูกข้าว ปลูกหญ้าแฝกตามแนวคันดิน เพื่อป้องกันหน้าดินและสารเคมีจากบริเวณใกล้เคียงเข้ามาในพื้นที่ ปลูกผลไม้เนื้ออ่อนรอบสระเลี้ยงปลาเพื่อใช้เป็นอาหารธรรมชาติแทนอาหารเม็ด และปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นหลายสายพันธุ์เหมือนสวนป่าธรรมชาติ เพื่อลดปัญหาโรคพืชค่ะ จากความสำเร็จของครูประทุม สุริยา นำไปสู่การใช้พื้นที่เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ยุวเกษตร และเพื่อนเกษตรกรที่พร้อมเปิดใจเรียนรู้ร่วมกัน โดยเฉพาะการเรียนรู้ที่ไม่ยึดติดกับแนวคิดเดิมๆ ที่อาจจะไม่สามารถใช้ได้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ครูประทุม สุริยาเปรียบได้กับแม่พิมพ์แห่งท้องทุ่งนา เพราะแม้ว่าในวันนี้จะไม่ได้สอนหนังสือในห้องเรียน แต่ครูประทุมก็ไม่ได้ละทิ้งอุดมการณ์ของความเป็นครู ที่สามารถสอนคนทั่วไปได้ โดยไม่จำกัดเพศ วัย และอายุ ตลอดถึงวัน เวลา และสถานที่ โดยใช้หลักสูตรชีวิตจะเป็นสุข ถ้าบำบัดทุกข์ด้วยความพอเพียง ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในครั้งแรกเริ่มต้นจากการรวมกลุ่มให้ความรู้กับชาวบ้านและเยาวชนในตำบลสันปะยาง จนในปัจจุบันมีการขยายผลไปถึงเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆ ครอบคลุมทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่สวนครูประทุม สุริยา จึงเป็นเสมือนโรงเรียนห้องใหญ่ที่พร้อมเปิดต้อนรับผู้ที่สนใจเรียนรู้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นอกจากหลักสูตรที่มุ่งเน้นการทำเกษตรตามแนวพระราชดำริแล้ว ครูประทุม สุริยายังได้พยายามสอดแทรกแนวคิดเรื่องหลักเศรษฐีชีวิต 5 ด้าน ให้กับบุคคลทั่วไปได้เข้าใจง่ายๆ ดังที่ครูประทุมกล่าวไว้ว่า
นี่เศรษฐี5อย่างลูก อันแรกเศรษฐีอาหาร ครูมีอาหารนะเยอะมากกินที่นี่หลายคนบอกว่าถ้าเกิดโรคภัยหรือเกิดสงครามเนี่ย ครูมีชีวิตอยู่คนอื่นมีชีวิตอยู่ครูอ้าวครูอยู่ได้อยู่ได้แล้วครูอยู่คนเดียวครูต้องแบ่งปันให้คนอื่นลูกถ้าครูอยู่ตรงนี้ลูกครูไม่ต้องเสียสตางค์เลยข้าวกูมีกินปลากูมีกินผักกูมีกินไข่กูมีกิน น้ำมันกูทำได้อ่ะแทบจะไม่ได้ซื้ออย่างเลยลูกนะนั่นคือเศรษฐีอาหาร อันที่สองครูเศรษฐีสุขภาพ ครูบอกเคยเจ็บป่วยแล้วลูก แต่นะครูบอกเคยเข้าโรงพยาบาลแต่ ทุกๆ3 เดือนลูกศิษย์จะฮือไปตรวจสุขภาพอย่างน้อยก็ไปนั่งคุยไปนั่งอย่างเอายาอย่างมาเพื่อเวลาที่ว่า ไขไปไขมาเจ็บป่วยอย่างก็มีนะเจ้า แต่ได้เข้าโรงพยาบาลเมื่อปีที่แล้วก็คือตาเจ้าเป็นต้อกระจกผ่าสองข้างเจ้าอันนี้ก็คือมันเป็นธรรมชาติก็เป็นพันธุกรรมนะเจ้า นี่คือนะเศรษฐีสุขภาพ อันที่สาม เศรษฐีเพื่อนฝูงลูก เพื่อนฝูงคุณนี่เยอะมากเลยมีตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่อะมีทั้งคนในประเทศคนต่างประเทศต่างประเทศนี่มาที่นี่เกิน30ประเทศ เมื่อสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เจ้า ลูกศิษย์ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเปิ้นโทรมาว่า ไปอ่านในหนังสือพิมพ์ของที่ประเทศอังกฤษเปิ้นลงประวัติครูว่าอย่างก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา อย่างก็เกษตรกรสามารถประสบความสำเร็จด้วยการทำบัญชี แล้วเปิ้นก็ลงชื่อครูเพราะว่าเขาก็บอกว่าครูเป็นครูเคมีครูไม่ได้เป็นครูเกษตรแล้วจะได้ว่าเป็นลงตรงนั้นเจ้าแล้วก็เสร็จแล้วเมื่องานเกษตรแห่งชาติเนี่ยกาเปิ้นมาเนาะเปิ้นมาแล้วก็เข้ามาหาเฮาเจ้าก็มาโอ้ครูผ่านชีวิตไปเจ้านะนี่ก็หันว่าขนาด ก็คือ ทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศเนาะก็เริ่มรู้จักเกษตรของประเทศไทย โดยเฉพาะเนาะต้องบอกว่าอันครูนี่เป็นคนที่ไอเทคโนโลยีนี่นะมาจ้างลูกถ้าลูกใส่ชื่อครูนี่นะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษลองเปิดดูนะเขาบอกว่ามันมีหน้ากว่า200หน้าครูกับหัวเขาว่า200หน้าเนี่ยเพราะในชีวิตยังเคยเปิดดูว่าอินเทอร์เน็ตมันเป็นยังไงเพราะมันเป็นคนที่แบบชำนาญเรื่องตา มามีนะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะเนี่ยจ้ะ ก็คือในส่วนตรงนี้เนาะ เพื่อนฝูงเยอะมากอันที่สี่ลูกเศรษฐีความรู้ ความรู้นี่ ถ้าบำบาความรู้เกษตรเนี่ยครูสามารถจะอธิบายได้ด้วยนะหลักวิทยาศาสตร์ ได้หลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่บอกว่าพูดผีปีศาจไม่ใช่ต้องเอาวิทยาศาสตร์อ้างอิงได้นั่นคือเศรษฐีความรู้อันสุดท้ายลูก เศรษฐีเงินออม จากชีวิตข้าราชการครูเนี่ยก็บอกว่าปลายเดือนเข้าเป็นหมื่นต้นเดือนเหลือเป็นร้อยหรือเป็นพันอย่างนี้ตลอดเลย แค่13นะ13 ปีลูกตะกี้จากบอกว่าฮะ ถามจากที่ครูบอกว่าครูมีข้าวกินครูมีรถมีบ้านมีอย่างอยู่ ข้อสำคัญคือเงินออมเงินในเงินออมเนี่ยในธนาคารเกิน6หลัก และจะบอกว่าเกษตรกรยากจนได้อย่างไร
และจากมรสุมชีวิตในช่วงปี 2549 ที่ครูประทุมสุริยาคิดจะประกาศขายสวน ขายบ้านที่อยู่อาศัยในปัจจุบัน แต่ครูประทุมสามารถผ่านวิกฤตชีวิตและกลับมายืนหยัดได้ นั่นเพราะการนำเอาหลักทางพุทธศาสนาเข้ามาใช้ในการทำเกษตร ผ่านวิถีชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกัน และทำงานที่ละอายต่อบาปตามหลักมรรคแปดและอริยสัจสี่ค่ะ เมื่อความพยายามของครูประทุมสุริยาส่งผลให้ความสำเร็จเกิดขึ้นในพื้นที่นา ครูประทุมจึงตั้งใจถ่ายทอดความรู้สู่เยาวชนโรงเรียนบ้านป่าจี้วังแดง ตั้งแต่ปี 2552 บนพื้นที่กว่า 6 ไร่ 70 ตารางวา ที่ชาวบ้านป่าจี้ร่วมกันจัดซื้อและมอบให้กับโรงเรียนในนามของต้นกล้าเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้ครูประทุมได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีประสบการณ์ตรงในการทำเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และเรียนรู้การจดบันทึกหรือการทำบัญชีฟาร์มค่ะ ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา รางวัลเกียรติยศที่เปรียบเสมือนรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริง อย่างครูประทุม สุริยา อาทิเช่น รางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับชาติ รางวัลครูบัญชีอาสาดีเด่นระดับประเทศ และรางวัลหมอดินดีเด่นระดับประเทศ สาขาพัฒนาที่ดินตามแนวพระราชดำรินอกจากนี้ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่สวนครูประทุม สุริยา ยังได้รับคัดเลือกให้เป็น ศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้งานพัฒนาที่ดินและศูนย์อบรมเกษตรกร รวมทั้งได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ในเรื่องการสอนทำนาหยอด และการทำบัญชีฟาร์ม ให้แก่เกษตรกรในกลุ่มประเทศลาว กลุ่มอิโคเอเชีย เกษตรกรในประเทศอิตาลี เยอรมนี อเมริกา อังกฤษ ญี่ปุ่น และศูนย์ศึกษาเกษตรกรรมของมหาวิทยาลัยคอร์เนล และมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอีกด้วยค่ะ ชีวิตของครูประทุมในวันนี้ ทั้งในฐานะผู้ประสานงานโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของโรงเรียนบ้านปัจจี้วังแดง และครูภูมิปัญญาของมูลนิธิปิดทองหลังพระ จึงมุ่งมั่นและคิดอุทิศให้กับสังคม ตลอดจนขอร่วมสืบสานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่ มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกรรม และเกิดจิตสำนึกตระหนักรักบ้านเกิดด้วยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นณศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่สวนครูประทุม สุริยา ได้ย้ำให้เห็นชัดแล้วนะคะว่าการปรับเปลี่ยนวิธีคิดในวันนี้จะไม่ใช่การขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บันดาลพืชผลทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ แต่จะเป็นการใช้ความเพียรพยายามและแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จึงนับได้ว่าศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่สวนครูประทุม สุริยา ตำบลสันปะยาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ ได้สืบสานแนวพระราชดำริ และตามรอยเบื้องพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วค่ะ